สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปทานมื้อเที่ยงกัน วันนี้ก็จะ มีร้านแนะนำที่เป็นร้านที่จริงๆเป็นร้านที่ไปกินประจำเนาะเพราะว่าคือที่เนี่ยอาหารเขาก็จะค่อนข้างเป็นอาหารแนวอาหรับ หรือว่าเป็นอาหารอินเดีย ซึ่งก็ไม่ค่อยเหมาะกับชาวเอเชียอย่างเราเท่าไหร่ ถือว่าเป็นร้านที่ช่วยให้รอดตายมาได้ในช่วง1เดือนที่เรายังไม่มีครัวเพื่อที่จะทำอาหารเองเลยร้านนี้เป็นร้านลับที่ดีมากเป็นร้านอาหารจีนซึ่งกินทุกวัน ตอนประมาณบ่ายโมงอุณหภูมิ 31 องศา ซึ่งถือว่าวันนี้ไม่ร้อน ถ้าเกิดวันที่ร้อนเนี่ยก็จะประมาณ 36 จริงๆไปจนถึง 40 ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่เป็นแบบช่วงหน้าร้อนของดูไบที่เป็นปลายหน้าร้อนแหละ คือดูไบเนี่ยมีร้อนมาก ร้อนมากๆ แล้วก็หน้าหนาวนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงร้อนมากเฉยๆ โอเค ไป เราเดินต่อ รีบเดินเถอะ ที่นี่ตอนนี้กฎหมายคือยังต้องใส่หน้ากากอนามัยกันอยู่นะคะ เวลาออกนอกบ้าน มาถึงแล้วร้าน Beef King เปิดหรือเปล่าเนี่ย นี่เปิด เราก็จะเห็นการตกแต่งสไตล์ จีน มีภาพวาดจีน มี ของจีนนะคะ โอเค เข้าไปเลย โอเค เราก็มานั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะ จริงๆเมื่อกี้สั่งไปแล้ว ก็คือ ที่เนี่ยก็จะเป็นร้านที่เป็นร้านชาบู ก็คือเราสามารถสั่งที่เป็นเมนูชาบูก็ได้ หรือว่าก็จะมีพวกอาราคาร์ทที่เป็นอาหารจีนอะไรอย่างเงี้ย พวกเมนูผักต่างๆ เราก็น่าจะคุ้นเคยอยู่แล้วเนาะอาหารจีน มีบะหมี่ชามใหญ่มาก มื้อที่เรากินประจำเนี่ยก็จะราคาย่อมเยาแล้วก็ของเยอะมาก ก็คือ อาหารชุดราคา 25 ถึง 30 เหรียญนั่นเองนะคะ ก็จะมีเมนูนี้ซึ่งอันนี้จะกินได้เฉพาะช่วงกี่โมงเนี่ย 11 ก็คือร้านเปิดจนถึงบ่ายสองครึ่งนะคะ ร้านจะเปิดตอนเที่ยง ถ้านอกเหนือจากเวลานี้ก็คือจะต้องสั่งเป็นอาราคาร์ทหรือว่าจะ สั่งเป็นชาบูก็ได้ แล้วปกติคือแบบเรามากัน2คนไง จะสั่งอาราคาร์ทจานหนึ่งคือใหญ่มาก คงกินได้แค่อย่างเดียวอะแต่ว่าถ้าเป็นอาหารชุดเขาก็จะมีแบบเป็นผักเป็นผลไม้ แล้วก็มีข้าว แล้วก็เมนูกับข้าวที่เราสั่งไปให้นะคะ ก็จะมีแบบอันที่เป็น ไก่เป็น เนื้อแล้วก็เป็นพวกผักอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวรอดูกันวันนี้เราสั่งไป2เมนู ก็จะมีเมนูที่แบบเรากินประจำอยู่นะคะ Sweet and sour อันนี้ก็จะเป็นเมนูโปรดของคุณผู้ชายนะคะ ไก่เปรี้ยวหวาน ส่วนเราก็สั่งเมนูที่ไม่เคยกินมาก่อนเราสั่งเป็นเมนูผัก เมนูเป็นเมนูผักนะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็น ants on the tree ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไร มดบนต้นไม้เหรอ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไง นี้เราก็ได้อาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ ไวมากจริงๆรอประมาณ 5 นาทีได้ไหม น่าจะได้เนาะก็ ให้ทายซิจานไหนคืออะไร เมื่อกี้เราสั่งไว้2เมนูใช่ไหม อันแรกคือ sweet and sour chicken นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นไก่เปรี้ยวหวาน แล้วก็ที่ชอบที่สุดก็คือข้าวสีขาวนั่นเอง คือปกติอะ ร้านอาหารที่เนี้ยถ้าเป็นร้านอาหารทั่วไปอะถ้าเกิดเราไม่ได้สั่งเป็นแบบ jasmine rice อะไรเงี้ย ก็จะได้ข้าวแบบยาวๆ แห้งๆ แข็งๆ ซึ่งแบบเรากินไม่ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวบาสมาติที่เขาแบบกินกันทั่วไป แล้วก็ส่วนใหญ่คนที่เนี่ยเขาจะชอบกินขนมปัง เพราะถ้าร้านอาหารจีนก็จะมีข้าวหอมๆให้เรากินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารชุด เขาก็จะมาเป็นชุดแบบนี้ ก็จะมีแบบเป็นพวกสลัดผักให้เรา แล้วเราก็สั่งเมนว่าเราจะแบบสั่งเป็นเนื้ออะไร แล้วก็มีข้าวซึ่งแบบใหญ่มากเท่าหน้า น่าจะแบบ2ถ้วยมั้ง คือน้ำหนักขึ้นเพราะว่ามากินข้าวที่เนี่ยแหละ เอาจริง เพราะว่าก็เสียดายใช่ไหม เราก็กินไปเรื่อยๆ จากเดิมตอนแรกกินครึ่งนึง สักพักกลายเป็นแบบ 75% ก็เหลือข้าวไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีส้ม ไม่รู้เขาเรียกส้มอะไร ก็จะเป็นส้มเป็นของหวานนะคะ แล้วก็จะมีซุปแบบนี้ร้อนๆ บางวันก็เป็นซุปถั่วงอก บางวันก็เป็นซุปแบบ ผักกาดหอม วันนี้ก็จะเป็นซุป ผักกาดขาวปะ ใช่ผักกาดขาว ส่วนเมื่อกี้เราบอกว่าอีกเมนูหนึ่งเราสั่งเป็นเมนูที่เขาบอกว่าเป็น vegetarian นะคะ มัน vegetarian ตรงไหนวะเนี่ย อันนี้ก็คือ ants on the tree นั่นเอง แต่มันไม่ใช่มดนะคะ ants on the tree เนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นวุ้นเส้นกับเป็นพวกเนื้อสัตว์นะคะ แล้วก็มีแบบเครื่องแบบพวกขิงต้นหอมอะไรเงี้ยเขาคือเคยไปอ่านเจอเขาบอกพวกเนี้ยมันคือ เปรียบเสมือนมดแบบตัวเล็กๆ ส่วนวุ้นเส้นก็เหมือนเป็นเส้นของต้นไม้ ก็คือเป็นมดที่อยู่บนต้นไม้นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำคือมากินบ่อยมากจนเราแบบ อยากจะกลับไปทำที่บ้านก็คือสิ่งนี้นั่นเอง Smash Cucumber Salad นะคะ เดี๋ยวจะมี EP ที่เราจะทำเมนูนี้ให้ทุกๆคนได้ลองทำตามกันนะคะ เป็นเหมือนกับเป็นสลัดแตงกวาที่มันดูแบบเหมือน plain ๆไม่มีอะไรแต่แบบกินกับข้าวอร่อยมาก จริงๆ ก็เป็นของที่ทำให้เรากินแล้วรู้สึก fresh นะคะ ก็การมีร้านเนี้ยทำให้เรารอดตาย1เดือนที่แบบเราต้องอยู่โรงแรมก็ฝากของไว้กับร้านนี้วันไหนร้านนี้ปิดคงแบบเศร้ามาก แต่ยังไม่เจอนะ ร้านนี้ก็แบบเปิดเกือบทุกวันสรุปพรุ่งนี้ปิด โอเค เดี๋ยวซุปจะเย็นงั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่า อันนี้ของคุณผู้ชาย เดี๋ยวเราค่อยขโมยกิน เราชิมของตัวเองกัน แล้วที่เนี่ยเราก็ต้องกินข้าวกับตะเกียบ แล้วก็ช้อนไว้ตักซุป แล้วตอนนี้ก็เริ่มกินข้าวกับตะเกียบชำนาญแล้วแหละ นี่ก็จะเป็นเนื้อ ไม่รู้เนื้ออะไรอ่ะ ปกติร้านที่นี่เขาไม่น่าจะขายเนื้อหมู อาจจะเป็นโปรตีนมั้ง น่าจะเป็นโปรตีนพืช ร้อนเลย คือ อร่อยมากทุกคน วุ้นเส้นมันไม่เหมือนวุ้นเส้นบ้านเราอ่ะ วุ้นเส้นมันจะหนาๆหน่อยแต่แบบอร่อยมาก เฮ้ยไปเราไปกินข้าวกันต่อ เดี๋ยวจะมารีวิว ตอนปิดท้ายอีกรอบหนึ่ง บ๊ายบาย ก็เมื่อกี้เราก็ได้ชิมเมนูไปทั้งสองอย่างแล้วนะคะ ก็อร่อยมากๆ ร้านนี้ชื่อว่า Beef King อยู่ที่ แถวนี้เขาคนที่นี่เขาจะเรียกแถวนี้ว่า Tecom นะคะ ก็จะอยู่เขต Barsha Height อยู่เมืองดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ของเรานั่นเอง ถ้าเกิดใครชอบหรือว่าอยากจะติดตามว่าชีวิตการมาอยู่ในดูไบเป็นยังไง แล้วเราจะเอาชีวิตรอดจากอาหาร อาหรับได้ยังไงเนี่ย มาติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้เลยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
ติดตามพวกเราได้ที่ช่อง Kate and Pat ทั้งทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปตอนต่อๆไปนะคะ